การจดทะเบียนสมรสต้องมีเงินในบัญชีธนาคารถึง สี่แสน บาทเลยนะครับพี่บำก็อยากจะบอกว่าการจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ใช่งานของตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แต่ก็คงจะต้องอาศัยผู้ที่เขามีประสบการณ์ในการไปจดทะเบียนสมรสมาแล้วจดระหว่างคนไทยกับคนต่างด้าวว่าใช้จ่ายเงินเท่าไหร่แล้วที่บอกว่ามีเงินต้องมีเงิน สี่แสน ในบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม ก็ช่วยแชร์ประสบการณ์เนี่ย ให้คำแนะนำกับผู้ที่เขาสงสัยตรงนี้ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับก็จะเพิ่มเติมในคำตอบนี้นะครับว่าเรื่องของงานตรวจคนเข้าเมืองที่เกี่ยวข้องกับเงิน สี่แสน บาทเนี่ยก็คงจะเป็นกรณีที่ฝ่ายชายที่เป็นคนต่างด้าวได้จดทะเบียนสมรสกับฝ่ายหญิงที่เป็นคนไทยแล้วอยากจะยื่นคำร้องมาอยู่ในประเทศไทยเพื่อจะมาอุปการะภรรยาไทยซึ่งเรียกว่าวีซ่าอุปการะภรรยาไทยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ซึ่งเงื่อนไขหรือว่าหลักเกณฑ์ของเงิน สี่แสน บาทก็เป็นอย่างนี้ครับก็คือ คนต่างด้าวจะต้องเอาเงิน สี่แสน บาทเนี่ยไปฝากไว้ในบัญชีธนาคารไทย เป็นเวลาไม่น้อยกว่า หกสิบ วันนะครับถ้าจะเอาหลักเกณฑ์เรื่องเงินจำนวน สี่แสน บาทนี้นะครับถ้าไม่เอาเรื่องนี้ถ้าเงินไม่พอใช้เรื่องของรายได้ประจำก็ได้นะครับคนต่างด้าวจะต้องมีรายได้ประจำไม่น้อยกว่าเดือนละ สี่หมื่น บาทมีหนังสือรับรองมาจากหน่วยของทางประเทศนั้นๆนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับเงิน สี่แสน บาทก็คงจะเป็นเรื่องนี้นะครับผู้ที่จะมายื่นคำร้องขอวีซ่าอุปการะภรรยาไทยเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีนะครับคือหนึ่งหนังสือเดินทางสองวีซ่าประเภทนอนขีดโอที่ขอมาจากสถานทูตไทยหรือสถานกงสุลไทยในต่างประเทศนะครับถ้าขอในประเทศได้ไหมก็ได้แต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็นการขอเปลี่ยนวีซ่านะครับจากเดิมที่อาจจะมีฟรีวีซ่าอยู่แล้ว ก็ขอไปเปลี่ยนไปเป็นวีซ่าประเภทนอนขีดโอขอที่ไหนล่ะก็ขอที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดประจำพื้นที่ที่คนต่างด้าวอาศัยอยู่นะครับอยู่จังหวัดไหนก็ไปยื่นที่ตม.จังหวัดนั้นเลยนะครับใบสำคัญการสมรสที่จะต้องแนบมาด้วยนะครับแล้วก็พวกรูปถ่ายพวกอย่างอื่นทราบรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานบริการคนต่างด้าวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดนะครับในการยื่นขอวีซ่านี้จะใช้ค่าธรรมเนียมเป็นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและถ้าผ่านการพิจารณาอนุญาตจะได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยครั้งละหนึ่งปีนะครับ แล้วตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องไปรายงานตัวทุก เก้าสิบ วันถ้าจะเดินทางกลับไปประเทศตัวเองหรือไปธุระต่างประเทศก็ขอวีซ่าสงวนสิทธิ์หรือวีซ่ารักษาสิทธิ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า non re-entry visa ไว้เพื่อไปธุระที่ต่างประเทศแล้วกลับมาสิทธิ์เดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็คือคำตอบให้แก่คุณน้องที่ได้ถามเข้ามาหรือท่านอื่นๆที่มีข้อข้องใจในเรื่องนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากเคาะใจแล้วก็กดติดตามตรงเครื่องหมายบวกใต้รูปโปรไฟล์ตรงนี้ไว้เลยนะครับรับรองว่าติดตามไว้ได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ